ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเต วันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวัน
ธนาเส
เรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ธรร
มาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายัญจะโพธาคินาเท
นา
สังฆัมมิสุปฏิทิตาทิกรัตตัง
หิตา
ยาสถานะโส อุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายัง
นิทา
สิโตเปตานะปูชาจกตาอุราราภลัญจะภิก
ขุ
นมโนปเทนังตุมเหหิปุญ
ญัง
ปสุตังอนาปกันติชยสิทธิธนังลาภังโส
ทิ
ภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ
คัง
วุธิจยสวาสตวาสาจะอายุ
จะเท
วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
ค
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเวนัสทาโสทิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพ มานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพสัง
ฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต